สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับผม เรามาดูเหรียญเจริญพรล่างของหลวงพ่อพัดปุญญกาโม แห่งวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์กันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผม ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์นะครับ ที่ระลึกวันวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนอนุบาลนะครับผม ก็ได้รับการการันตีจากอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ พี เอส จี เอ นะครับผม หน้ากล่องจะเป็นสักหลาดสีเหลืองนะครับ แกะดูด้านในกันนะครับผม รายละเอียดเนื้อหาของเหรียญนะครับ ดูด้านหน้าเหรียญก่อนนะครับผม เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ขอบปล้องอ้อยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับ จุดสังเกตในห่วงเหรียญจะไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ จะเป็นโหเหรียญกลมที่ไม่ได้เจาะโหเหรียญนะครับ พื้นเหรียญข้างในตรงโหเหรียญนะครับ ให้เราส่องเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นพื้นเหรียญเรียบๆนะครับ ส่วนจุดสังเกตเนื้อทองแดงนะครับผม จะต่อโค้ดศาลาร้อยปีนะครับ ที่เหนือไหล่ด้านซ้ายขององค์หลวงพ่อนะครับผม ต่อโค้ดศาลาร้อยปีโค้ดเดียวนะครับ ส่วนหมายเลขนัมเบอร์เหรียญนะครับ จะตอกอยู่เหนือหัวไหล่ขององค์หลวงพ่อทางด้านขวามือนะครับ ส่วนเหรียญนี้หมายเลขสามสี่สี่เจ็ดนะครับผม เหรียญตรงด้านหน้าสังคติของหลวงพ่อนะครับ จะตอกสัญลักษณ์โค้ดทางวัดนะครับ วอแหวนทอธงทอทหารนะครับคำเต็มก็คือวัดทานทหารนะครับผม รายละเอียดของตัวอักษร หนังสือที่ปั๊มพิมพ์ลงไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชื่อของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเจริญพรนะครับ ดูภาพรวมด้านหน้านะครับ ความคมชัด ของใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูความคมชัดของตัวอักษร การปั๊มตัวอักษรนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ดูให้ชัดนะครับผม ดูให้ดี พลิกด้านหลังของเหรียญนะครับ เราก็จะพบกับยันดวงนะครับ อักขระยันดวงทางด้านหลังนะครับ ส่วนตัวอักษรที่ปั๊มลงไปนะครับ ก็ ปั๊มคำว่าที่ระลึกสร้างอาคารร้อยปี บารมีหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ สิบสี่ กย หกสาม นะครับ จุดสังเกต ด้านหลังของเหรียญ ความคมชัด รายละเอียดต่างๆนะครับ พื้นเหรียญจะค่อนข้างเรียบตึงนะครับ และก็จะมีเส้นสายรุ้งพุ่งออกมาจากตรงกลางยันดวงนะครับ ออกสู่ด้านขอบข้างของเหรียญนะครับผม เหมือนเป็นแสงพุ่งออกมาจากตรงกลาง เลขอักขระยันต์ตรงกลางเลยครับผม ขอบหูเหรียญด้านบน ก็จะเป็นรอยกลึงกลมๆ เล็กๆนะครับ ทั่วทั้งพื้นเหรียญนะครับ ตรงหูเหรียญด้านบน ด้านข้างขอบของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรอยกลึงกลมๆซ้อนๆกันนะครับ ทั่วทั้งขอบเหรียญนะครับผม ทั่วทั้งขอบเหรียญ ส่วนขอบด้านข้างตัวตัด ตัดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ดูจากรอยตัด จากด้านบนนะครับ ส่วนจะมาถึงด้านล่างก็จะมีรอยฉีกออกจาก แผ่น แท่นตัดที่เป็น ตัวตัดนะครับ ของขอบเหรียญ ตัดจากด้านบน มาทางด้านล่างของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญมาทาง ด้านหลังของเหรียญนะครับ ความคมของใบมีดตัดนะครับก็จะสังเกตได้จากรอยตัดนี้แหละครับผม รายละเอียดของ เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดงพรายดำ พิมพ์ขอบปล้องอ้อยครึ่งองค์นะครับผม ภาพรวม ของเหรียญนี้นะครับ แอ๊ดพระเครื่องก็ขอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเหรียญ เนื้อทองแดงพรายดำ ขอบปล้องอ้อยครึ่งองค์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม